เอ๊ะ กด like กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อ่า แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย และขอขอบคุณร้าน พี บี Card Game ที่สนับสนุนช่องของเราอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีครับวันนี้กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผมวันนี้จะเป็นคลิป deck profile นะครับสำหรับ deck Shadow Paladin นะครับผมที่เติม วี ซี พี ศูนย์ หก หรือของที่ออกมาใหม่นั่นเอง ได้เรียบร้อยนะครับผมก็ จะเป็นยังไงมาดูกันนะ วันนี้อยู่กับพี่โอ๊ตนะเพราะฉะนั้นก็จะ ไปกันแบบรวดเร็วนะครับผมตัวเริ่มนะครับ ride จั่วเหมือนเดิมฟูบอลนะครับผมเนื่องจากตัวเริ่มตัวใหม่ยังไม่มีนะก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับผม ไปกันต่อ trigger พี่โอ๊ตใส่เป็น cri เจ็ดนะครับ draw ห้า heal สี่นะครับผม เอาละไม่ได้ใส่เป็นแบบ cri แปด draw สี่หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ใส่เป็นแบบเดิมนะแบบเดิมเลยรู้สึกเหมือนคนเล่นกันเหมือนเดิมเนาะ cri เจ็ด draw ห้านะครับผม ก็เหมือน concept เดิมนะครับ deck Shadow Paladin นะก็จะ หาของเล่นบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น draw trigger ก็ควรจะมีติดไว้นะครับผม โอเคก็ใส่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่ง พี่โอจะใส่เป็นอ่าเอาไปตัวที่ตัวเก่ากันก่อนตัวเก่าใส่อะไรบ้าง เพื่อใส่เนมานครับเนวานสามใบ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปรวดเร็วหน่อยก็คือมีปีกดำเนี่ยสามใบด้วย นะครับ ก็คือว่าสองคนนี้เนี่ยเหมือนเอามาคู่กัน ที่ใส่แค่สามใบเนี่ยรู้สึกว่าใส่สี่มันเยอะไปหน่อย ก็เลยสักสามก็พอ ก็เลยใส่แค่นี้พอนะครับก็ เนวานเรียกปีกดำไปเรื่อยๆหรือเนวานเรียกปีกเรียกเนวานแล้วก็เรียกปีกดำถัดไปนะครับผมก็ใส่เนวานกี่ใบก็ใส่ปีกดำเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากใส่สี่ก็แนะนำให้ใส่เนวานสี่อย่างเดียวก็ได้แล้วใส่ตัวนี้สามก็ได้แต่ว่ามันอาจจะกินในหลายๆอย่างอาจจะต้องปรับ deck นิดนึงนะครับผมแต่ว่าพี่โอ๊ตถนัดแบบนี้ก็เล่นแบบนี้ครับผม ตัวเก่าอีกใบครับตัวของชารอน นี่เลยพี่โอ๊ตก็ใส่สามใบเหมือนเดิมก็เป็นตัวคู่เล่นกับมาฮาเนาะก็ถ้าใส่ชารอนสามมาฮาก็ต้องสามนั่นเองหรือสี่นะไม่แน่ใจนะอ่าเดี๋ยวมาเข้าไปดูอีกทีนะครับผม ก็ใส่สามครับแล้วก็มาที่ตัวใหม่ก็คือมาสเคเรดเกณฑ์หนึ่งเนี่ยก็ใส่แค่สามใบนะครับเป็น สามไม่ใช่สามประสานเนาะแต่เป็นสามสามใบเนี่ย ทั้งสี่ทั้งเกณฑ์หนึ่งเนี่ยใส่อย่างละสามหมดเลย ถ้าอยากใส่สี่เอาชารอนออกใบหนึ่งใส่เนวานใส่อะไรได้หมดครับแล้วแต่ถนัดเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้พี่ว่าถนัดแบบนี้นะก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ อืมไม่ใช่เกรดสอง เกรดสองแน่นอนครับ เล่นมอเดตขาดไม่ได้ครับบัตเตอร์ดาร์กสี่ตัว อันนี้ใส่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็เป็นตัวหลักของ deck นี้นะ เป็นตัวจำเป็นนะครับ ต้องมีเท่านั้นนะสี่ใบเท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นเป็น วี อาร์ ตัวใหม่นี่แหละ ตัวของใหม่นี่แหละครับ เป็นตัวของ Masquerade เกรดสอง ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในช่อง van rear เมื่อลงสนามมันจะเปิดเจ็ด แล้วมันก็จะหยิบบัตดาร์กบัตดาร์กคือใบเนี้ย หรือว่ามอเดตแฟนทอมไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ ก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งนะ ก็คือเลือกได้จะเอาเป็นบัตดาก็ได้ หรือว่าเด็กก็ได้ ถ้าเปิดเจอเจ็ดใบปุ๊บ เปิดเจอทั้งบัตดาทั้งมอเดตก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม และถ้าเลือกนะครับ ต้อง retire rear guard ใบหนึ่งด้วย แต่ถ้าเราไม่มี rear guard เลย ก็ไม่ต้อง retire นะครับ ก็หยิบฟรีไปเลยนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะ มี skill หนึ่งครับ ในช่อง contin อ่าในช่อง van rear เป็น continue เมื่อโจมตี vanguard บวก สามพัน ก็ปัดเศษได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจำเป็นสำหรับ deck นี้เลย ก็ต้องมีสี่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ต่อไปครับอย่างที่บอกไว้ อ่า มีชารอนสามก็ต้องมีมาฮาสามนั่นเอง ก็จะเอาไว้เป็นตัวเล่นต้นเกมนะ deck นี้พี่ยศมองว่าดัน dam ต้นเกม แล้วก็ไปเล่น อ่าบัตดาร์กช่วงประมาณกลางเกมเนี่ย ก็ต้านจะชนะแล้วนะครับ เพราะว่ามันแรงมากเลยนะครับผม ก็ใส่ไว้สามใบเอามาเล่นต้นเกมนะครับ ต่อไปใส่ไว้สองใบครับ ก็คือตัวของเคิร์ดแลนเซอร์ ตัวนี้เนี่ย อ่า บางคนไม่ใส่ แต่ว่าพี่โอ๊ตใส่ไว้ เพราะว่าพี่โอ๊ตรู้สึกว่ามัน deck เนี้ยมันใช้ counter blast เยอะนิดนึง ตรงทั้งปีกดำทั้งมาสคิวเลตทั้งมาฮาทั้งอ่าตัวเกรดสามนานานะครับ ใช้ counter blast ค่อนข้างหนาแน่นเลยนะ ก็คือตัวนี้เนี่ยก็จะมาช่วยหงาย dam นะครับ ในจังหวะที่อีกฝ่ายกัก dam ได้ด้วย อ่าถือว่ามีประโยชน์พอสมควรเลยนะครับ จากที่ลองเล่นจริงนะ คือถ้าเล่นถ้ามันใส่สี่ถ้ามันไม่เงื่อนไขนี่คือใส่สี่แล้ว แต่ก็ใส่ไว้สามอ่าใส่ไว้สองใบนะครับ ไปต่อกันที่เกรดสามเกรดสามครับพี่ก็ใส่ไปตัวใหม่ วี อาร์ ตัวใหม่ของเรา Mordred Phantom สี่ใบ ตัวนี้เป็นตัวหลักของ deck นะครับ ต้องสี่เท่านั้น เพราะว่าเล่นคู่กับ Buster Dark นะครับผม มี skill อ่า auto ในช่อง vanguard เมื่อ Buster Dark ของเราลงช่อง rear guard ได้รับหนึ่ง Imaginary Gift นะครับผม อ่าย้ำว่าได้รับแค่หนึ่ง Imaginary Gift นะครับ เลือกได้นะครับ สมมุติว่าเรา ride Mordred ไปปุ๊บ เราเลือก gift หนึ่งนะครับ เวลาเราได้ สมมติเราเลือก gift หนึ่งปุ๊บ เวลาเราลง Buster Dark สมมติว่าเราลง Buster Dark ลงไปปุ๊บปุ๊บ เราจะได้ gift อีกหนึ่งใบ โดยที่ gift นั้นจะต้องเป็น gift หนึ่งเท่านั้นนะ พอเราเลือกไปแล้วนะ แต่ถ้าเลือก gift สองสมมติเราเลือก gift สองสมมติเราเลือก gift สองไปปุ๊บสมมติเรา ride มอเดตเลือก gift สองลง van พอลง Buster Dark เราก็เอา gift สองลงที่ไหนก็ได้ แต่เราจะได้เป็น gift สองนะครับ ไม่สามารถแบบว่าเล่นเลือก gift สองเลือก gift สองก็อ่าเล่น gift หนึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม เลือกอย่างไรก็ต้องเล่นอย่างนั้นนะครับอ่าเราก็ใส่ไว้สี่ใบครับ เป็นตัวหลักของ deck เราพี่ว่าแนะนำว่าเล่น gift หนึ่งน่าจะดี deck นี้นะครับผม ต่อไปครับเป็นเกรดสามตัวรองนะครับ อย่างตัวของ Danger Rank Dragon นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวปิดของ deck นี้ แล้วก็เป็นตัวที่พี่มองว่าเก่ง เก่งพอๆกับ วี อาร์ เลยนะครับ เป็นตัวปิดที่ดี มี skill ในช่อง vanguard เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งใบ หยิบเกรดสอง หนึ่งใบจาก drop zone ขึ้นมือนะครับ ก็คือว่า มันเราจะต้องหยิบเกรดสองเท่านั้นนะครับ ก็เราก็ ride ทับเกรดสองอยู่แล้วเราก็ soul blast เกรดสองหยิบขึ้นมือได้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างดี เลยนะเอาไม่ได้ ride แรกก็ได้ เพราะว่ามอเดตมีเงื่อนไขนะครับ ก็คืออีก skill หนึ่งของมอเดตเนี่ยมันต้องใช้เมื่ออีกฝ่ายยืนไปเกรดสามนะในการลุกบัสเตอร์ดาร์กทั้งหมด ในการเล่น ride แรกก็ได้แค่ปั๊ม gift ครับ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไม่อยากเล่นรีบเล่นก็เล่นในเจ้าลังไปก่อนก็ได้หยิบสองขึ้นมือได้นะครับขุดของได้ แล้วก็อีก skill หนึ่งช่อง van rear เมื่อโจมตี อ่าถ้าเห็น Imaginary Gift สามใบ อ่าสามใบนะครับ ในสามใบนะฮะนี่เนี่ย ก็คือตรงไหนก็ได้ในสนามอะรวมกันได้สามใบ เช่นแบบคุณจะวางงี้สองใบ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งใบก็ได้ครับ เห็นเป็นสาม gift เหมือนกัน หรือจะตรงสาม gift ตรงนี้เลยก็ได้ครับ หรือจะวางกระจายกระจายอย่างนี้ก็ได้ครับผม ขอแค่มีเห็นในสนามเนี่ยสาม gift ก็พอนะครับผม ก็สามารถที่จะ soul blast เกรดสาม บวกหมื่นบวก cri และห้าม พี จี ได้ครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะ skill ค่อนข้างขี้โกงเลยนะผม ต่อไปครับ ก็ใส่ไว้ใบเดียว ตัวนี้ครับ ตัวเก่า วี อาร์ Box สอง อย่าง Phantom Buster Dragon ครับ ก็อย่างที่พี่บอกข้างต้นนะครับ คือ Mordred เนี่ยมันเล่น ride แรกไม่เก่ง แต่ Phantom มันเล่น ride แรกได้ ก็คือมันสามารถที่จะ rear high rear guard ได้ และยังสามารถที่จะบวก cri ได้ด้วย ก็ค่อนข้างเอามาเผื่อเผื่อขึ้นนะครับ เล่นต้นเกมก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้น จะไปเล่น ride สองเพื่อยิง dam ก็ยังได้เลยครับ ไม่มีปัญหา จากการที่จัดมารู้สึกว่าแบบเนี้ยดีครับผม หมดแล้วเกรดสามมีแค่แปดใบ แล้วก็ gift ครับ ก็ใส่ gift สอง gift หนึ่งไป ประมาณนี้ครับผม deck ก็จะเล่น gift หนึ่งเป็นหลักนะ gift สองก็โยนโยนทิ้งไปก็ได้ไม่เป็นไร ใส่ไว้สักสิบใบก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่วิธีการเล่นคร่าวๆกันเลยครับผม เรามาต่อกันที่วิธีการเล่นคร่าวๆกันเลยนะครับ deck นี้เนี่ยเริ่มก่อนเริ่มหลังได้หมดนะ แต่ว่า อ่า มันได้ทั้งแบบทั้งสองแบบ แต่ว่าพี่ว่าจะแนะนำในวิธีการเล่นหลังนะครับ เนื่องจากมันเล่นหลังแล้วมันค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเรามอเดตมันเล่นได้เลยนะครับผม อ่าสมมติว่า อ่าเกรดหนึ่งเนี่ยเราไม่มีอะไรเยอะหรอกเกรดหนึ่งเราก็ ride จั่วปกติเอาเราได้ ride ไปชารอนก็ได้อ่ะ เราก็ ride ชารอนไปอ่ะจั่วหนึ่งใบ จั่วได้อะไรก็ตามแต่ครับไม่มีปัญหา อ่าเกรดมันก็จะ ride ไปเรื่อยๆอ่าสมมติเราเราเริ่มหลังเนี่ยเราก็ได้ตีครับตีแล้วก็ได้ปกติครับ ถ้ามีเนวานลงเนวานได้ครับ แต่ช่วงไม่แนะนำนะก็เก็บไว้ก่อน ต่อไปช่วงเกรดสองเราปล่อยทัก dam ไป dam เกรดสองเนี่ยตัวที่ได้ที่เก่งที่สุดใน deck นี้นะครับ ก็คือตัวของ Masquerade นะครับผม ก็คือพอเราได้ Masquerade ปุ๊บเราเปิดเจ็ดอ่ะเจออะไรก็ตามแต่อาจเจออาจจะเจอมอเดต หรือถ้าเรามีมอเดตในมืออ่ะเราหยิบบรรดาก็ได้ครับ หยิบบรรดามาปุ๊บ อ่ะเราก็ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะลงไปถ้าเรามีมาฮา มีมาฮา มีชารอน เราก็สามารถที่จะลงมาฮาแล้ว counter blast ลงชารอน อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ได้จั่วหนึ่งแล้วก็บวกสามอ่าแล้วก็ soul blast ชารอนเนี่ยมันจะบวกสามพันได้ แล้วเราก็ตีสามในปกติ นะถ้าต่อไปครับเราถ้าเรามี curse เนี่ยจะดีมาก มันจะกันอีกฝ่ายตีข้างเราได้ แต่สมมติว่าในกรณีที่เราไม่มีเนี่ยแล้วเขาตี van แล้วเจ็บ dam เล่นๆนะเจ็บปุ๊บ เจ็บปุ๊บอ่ะเจ็บไป พอเราขึ้นเกรดสามปุ๊บเนี่ย อ่าเราก็ขึ้นไปเลยครับโมเดล อ่าพอนี้เราได้ gift หนึ่งใบแนะนำครับเล่น gift หนึ่งนะ gift หนึ่งครับอาจจะลงมาครับลงบัตดาร์ก ได้ gift หนึ่งอีกใบถ้ามีบัตดาร์กอีกตัวก็ลงบัตดาร์กไปครับ ลงไปอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวทำตรงไหนแล้วก็ได้ gift อีกใบหนึ่งก็วางไปเลย แนะนำ deck นี้นะครับ gift โรงเรียนนะครับถึงจะดี อ่าแล้วเรามีมืออย่างนี้เนี่ยอาจจะลงมัสอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ให้บัตเตอร์ดัม drop zone แล้วกด skill หนึ่ง counter blast เอาเข้า soul แล้วเราก็ call บาดาร์กปุ๊บแล้วเราก็ได้ gift อีกใบหนึ่งอ่าถือว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างเจ๋งเลยนะ อันนี้เรามีทั้งหมดสี่ gift ในสนามแล้วครับเราก็ เวลาเล่นเนี่ยเราก็บาดาร์ตีก่อนก็ได้จะ boost หรือไม่ boost ก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะ ก็อันนี้จะเป็นสามหมื่นอันนี้ก็สามหมื่นห้า พอ van ตีปุ๊บเนี่ย van กด skill หนึ่ง counter blast ปุ๊บก็จะลุก บวกคนละหมื่นอ่าเราสมมติได้ trigger มาก็ได้ draw ได้ key ก็ได้ โคตรโม้นะเกมนี้สมมติเราโม้มากเลย เราก็ตีครับสี่หมื่นสี่หมื่นห้าครับผมโอ้แรงมากเลยนะ ต่อไปเราก็อ่า เราอาจจะแนวรับเราอาจจะพังนะครับอีกฝ่ายจะแบบโอ้ยไล่พังพัฒนาเราอะไรเงี้ย เราก็อาจจะต้องเจ็บ dam หน่อยเจ็บซะหน่อยเจ็บ เจ็บอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะเริ่มเราครับเราก็เดินตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีมอเดลเนี่ยจะดีมากเราก็ไล่มอเดลแล้วก็ปั๊ม gift สักข้างหนึ่งครับข้างไหนก็ได้เอาวางไป ถ้าเรามีตัวของมัสคเรตเนี่ยก็ลงไปครับ ลงไปปุ๊บแล้วเราก็ไปจิตหยิบบัตดาก็ได้ถ้ามีมอเดลก็แล้วแต่หยิบก็หยิบก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็หยิบบัตดามาแล้วก็ลงบัตดา แล้วเราก็ปั๊ม gift ลงที่เดิมครับ อ่าทุกคนพอจะเดาได้ไหมครับว่าเราจะทำอะไร นี่ครับเราก็จะถ้าเรามีแรงจะล้างเนี่ยเราก็ลงไปเลย เอาละพอเรามีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้ว ก็ตีสามหมื่นปุ๊บเอา van ตีหนึ่งบาท ยื่นแล้วก็ได้สองใบได้ trigger กี่ใบให้แดนจะลังให้หมดครับ ยกเว้นได้คีย์อย่างเงี้ยอาจจะให้บัตเตอร์ดักแล้วก็พลังให้แดนจะลัง แล้วก็อาจจะเอาบัตดักตีก่อนให้ฝ่ายห้า dam แล้วก็แดนจะลังตีครับแล้วก็สมบัติเกรดสาม เราก็จะบวกหมื่นบวกคีห้าม พี จี เนาะ มันก็จะเป็นสองหมื่น บวกหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นครับผมก็เป็นเจ็ดหมื่นสองคีห้าม พี จี เลย อ่าก็ค่อนน่าน่าปกตินะก็คือตายแล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ แนวการหาการเล่นคร่าวๆของ deck นี้นะแล้วก็ deck profile นะครับผม deck นี้พี่โอ๊ตมองว่าสมดุลค่อนข้างดีนะครับ อ่ามือไม่บาง แล้วก็เล่นง่ายนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่รอ deck profile deck อื่นก็รออีกหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมีให้กับ ซี พี ศูนย์หก ทุก deck เลยนะครับผม สำหรับวันนี้พี่โอ๊ตก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย